สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆกับข้าวเรานะคะ เราก็จะมาห่อหมกหัวปีกันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราก็จะมีผลส่วนผสมนะคะนี่ค่ะ อีตู่นะคะเพื่อนๆนี่ไข่ค่ะ พริกแกงเกลือชูรสน้ำปลา มีหมูด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราก็ใส่หมูบดค่ะเพื่อนๆเราก็จะมาห่อหมกเลยนะคะ เราจะมาผสมกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราเครื่องปรุงเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ เราจะมาผสมกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะมาผสมกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะใส่ถุง ผสมกันนะคะนี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราก็จะมาผสมกันอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆใส่อีตุงอีตูนะคะ ไข่ใส่ไข่ไปด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ผสมกันเลยค่ะ แล้วขยำกันก็ให้เข้าที่ก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วค่อยมาห่อหมกใบตองค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะมาห่อใส่ใบตอง ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะมาเข้าที่กันแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมาสมสมมันเข้าที่กันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะหอมแล้วค่ะ ขยำให้มันเข้าพริกเข้า เนื้อก่อนค่ะเพื่อนๆแล้วค่อยมาห่อที่หลังค่ะ ขยำให้เข้าที่กันก่อนค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ มือโผล่นะ ขยำให้เข้ากันได้ก่อนค่ะเพื่อนๆเราไม่ได้มีแป้งใส่นะคะเพื่อนๆเอาดิบๆเนี่ยค่ะ ปกติเขาก็เอาแป้งใส่ด้วยค่ะเพื่อนๆแป้งข้าวเจ้าเนี่ย นี้เราไม่มีแป้งนะคะเพื่อนๆเราก็เอาดิบๆแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆขยำให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ขยำให้เข้าเนื้อเข้าพริกเข้าเกลือเข้ากันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราเข้ากันแล้วเราก็มาห่อกันค่ะนะเพื่อนๆนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะขยำเข้ากันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราก็จะไปห่อหมกนึ่งกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะมาห่อกันเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะคนยุ่งค่ะ คนยุ่งคนยุ่งจะมาห่อด้วยดูเขาห่อแล้วค่ะนี่ค่ะ เขาห่อแล้วโอ้ยเขาห่อแล้วห่อจริงๆค่ะโอ้ย ห่อจริงๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเรามาห่อกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะใบตองเรา นี่ค่ะ ครับลูก นี่ใบตองเราค่ะเพื่อนๆเราก็ทำใบตองแล้วนะคะ เราก็เช็ดใบตองแล้วค่ะนี่ค่ะคนห่อคนกวนน่ะ ค่ะเราก็จะเอาสักสองนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ค่ะมาห่อกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ไหน
ครับ เราก็มาห่อกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราก็ห่อไปแล้วค่ะหมอห่อหนึ่งค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะเพื่อน
นี่
ๆครับ
ข้าวกัน
ฮะ
หอ
ห่อช่วยกันโอ้ห่อช่วยกัน นี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ห่อเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
มันไม้
ห่อไปเลยค่ะ
หัวไป ไป ไป
เข็มกัดเรานะคะเพื่อนๆ
ไป ไม่ไม่ไปไม่
อืม
ไป
มันห่อไม่ค่อย
ไปไป
เป็นเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะแล้วก็กัดไว้อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆห่อไปค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ไป ไปไป ไป ไปไหม
ไม่ต้องสอง
ไม่
ไม่ต้องเอาสองอันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ
เออ เออ เออ
ก็มาห่อกันเลยนะคะ นี่ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ